เปลี่ยนระบบปีมัน
นี่ตัวตัวนี้ตัวนี้อย่างสูงกว่าสูงกว่า
เยอะบด
สวัสดีค่ะ อยู่กับอีนันชาแนลอยู่กลางทงกลางนา
บ่รวดใหญ่ บ่ต้องมันเยอะแบบ มันขึ้นสองอันสามอันมันดังหลด มันความถี่ความดักของมัน คนใช้สิไปหูอิหยังหลายปานนั้น
พี่อ้อยเฮ็ดหยังคะ
หืม
โอ้ย
กินหยังกินหยัง
โอ้ย
หมกหอยหมดกัด
หอยหมด หอยหมดกัน กินบกหอยเชอรี่แต่ว่าแจวเพียค่ะ
ไปไกลเฮ็ดได้คือเฮาบ่
วันนี้พี่อ้อยแสงสินมาร้องเพลงชิวๆร้านอ้ายไส้ค่ะซื้อหยังก็อ้ายลืมนะ
นนทางกาคาเฟ่
นนทังกาคาเฟ่ไปดูคลิปอ่า
อยู่ที่อำเภอกุดสะเลา
ก่อนหน้านี้ได้
ตำบลตำบล
อยู่ที่ตำบลกุดสะเลา
หันหน้าไปนี่นะ
อำเภอเดชอุดม
เฮ้ย อำเภออำเภอตำบลกุศเหลา
เกือบหล่นเกือบไม่ได้กิน
อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษ
จังหวัดอุดร
วิวสวยมาก เดี๋ยวเราขึ้นรูปให้ดูฉึบฉับฉึบฉับเลย
กูสิไปใส่มาคือกันบ่กูสิไปกันเลย
เออ
นี่
ไผมาดอก
หลังจากร้องเพลงเสร็จ
หาแล้ว
เสื้อบ่ ทำมีเต็น
เมืองกินซีแงะแงะแงะ
หักเงื้อ
นอนที่ไหนวะ
หักตลอด
เอออัน อันนั้นอยู่ไสฮืออันนกกระย่างขาวยังอยู่ไสฮือ
แงะหอย
นั่นเด้อยู่ในน้ำตัวเห็นบ่
บ่แม่นอัน
จีหอยกันบรรยากาศ
มันสิมีอันกระย่างขาวอยู่ไสวะ
ดีมาก
เพราะว่ามันเป็นหอยหอยกระต่ายไงไม่ไม่ใช่หอยเชอรี่ไง
แถวนี้ตัว
โอ้หอยกระต่ายหอยกระต่ายอร่อย
ใช่มันมันกระต่าย หอยกระต่าย
เหมือนหอยที่หนูเคยขายเลยหอยกระต่าย
หอย
มันเป็นมันเป็นหอยกระต่าย
หอยกระต่าย บนเมียถามหาหรือเปล่า จะเศร้าเลย ขอเมียมามาชั่วโมงเดียว ตอนนี้มันจะสว่างเลยเด้นี่
เอ้าบอกว่าว่าหกทุ่มฮอดที่หนึ่ง
<laughs>
แต่มีไปแล้ว
น้ำไม่ค่อยไหลหรอก
ขัดคอและขัดคองแนวได้
เดี๋ยว เขาเขาบดีนะครับ
เอาเลยพี่
ถือเป็นทานเฉยเลย
จีบหอยจีบหอย
เบิ่งบรรยากาศค่ะ
มันต้องทายตั้งแต่ตอนไปเก็บหอยตรงไหนแจ็คไปลงปลาเขาปลาเขามูลเสืออยู่หาในแจ็
หนูรีบสูบก่อนเดี๋ยวโดนเขามาส่อง
อัน
คไอ้แจ็คนาแกรีปลาเขา
ไพ่มาสีมก่อยออก
อัน
ข้ามูล
เพิ่นล่มอยู่อันเพิ่นเสียหลักเจ้าของมันมาตีก็เจ้าน่ะ
มันจะไม่เย็น มันควรจะมีปิดไว้
ขันหัวไอ้แจ็คซุปเป็นสีปีตะเบิง
เดี๋ยวก่อน
ขันหัวจะซุปตรงที่เป็นตะเบิง
เฮ้ยมันยังไม่คนซอยจะคนเลย ซอยหยังมันสุด
หัวหล่อเสือนะ
โอ้ตาย
เอ้าก็ยังว่าอยากก็ฟังข่อยเนี่ยข่อยขำหนึ่งว่ะ
เอ้าเราว่าเขาจะเอาให้ไปเก็บบอกกันนางโจโจโจอยู่บอกควายมันหัวซุปเอาไว้หมด
ผมแม่นมันเป็นของเหมือนก็เลยแล้วก็ซื้อมันข้าวนี่มันลงด
ป้าเขาป้าเขาเขาแตกซ่าออก
เฮ้ย
ห่วยไข่ว่าแต่แถวนี้
แซ่บบ่ แซ่บบ่ไอ้
ได้เหรอ
แซ่บปะนี่ก็บ่
ไปพุ่นไอ้พี่แจ็คไปนั่งกินหอยน้ำเขาพุ่น
กินยังไงเงี้ยอยู่นี่
กับแก้มห้าแห้งเลยครับ
นี่อ้อยอ้อยเออนั่นไอ้อ้อยไปเก็บนั่นอ๋อพี่ข้างหน้าไป
เมืองเพีย ร้ายแห้ง เต็ม
ปวดตั้มคามั่งมากวย
ปลาเขา
จะบอกหอย
มึงกูจะหัวทุบไปเลยกูไม่คนไปพวกพวกคนคน
ไปเก็บมามือบาดมือเปื้อนเบิดผมก็สิได้
ไอ้หาไอ้หมูเขาเก็บไม่นางคุยเสืออยู่
ยังพันกล้องกันมันพยายามไปยังพันจะไปบ่หอย
เจ้าของไปคุยโทรศัพท์เสืออยู่
ข่อยก็เล่าว่าข่อยสิไปเก็บพวกเจ้ามาก่อน
สูตรเขา
เฮ้ย
อ่านกิน
พยาย
มียังยอดหมด
แม่ขายสมอยู่นี่เด้แม่ขายสมอยู่นี่
เขาเขาตอนลาเก็บคลิปมาตั้งแต่แรกเลย
นี่นี่น้องใส่เอาน้ำจากมือให้ผมนี่
นี่
นี่กับพี่
ย่างเบิ่งบอกหอยบอกขนาด
อยู่นี่ก็มีมันหลายอยู่เลย
มันจะไปล้างมือ
ยังยังเบิ้งมันยังเก็บยังเบิ้งซื้อมันยังเก็บ
มันจะไปล้างมือ
บ่มีอยู่เนี่ย
กล้องดังขีดลงหนังกล้องดัง มีอยู่แต่กูบอกเก็บนะ
นี่
เอาเอาเมียมันกระสาน
โอ้ยเก็บได้อีหลีตัวละ
โอ้หอยไม่ได้หอยเนี่ยเต็มเลย
เห็นเป็นน้ำไหล
เขาวันนี้กัน
น้ำไหลน้ำไหล
มันไอ้ตกน้ำก็มีคนไทยอาจจะคนหนึ่ง
ป้ากันไปตวงน้ำมันซะแตกเนี่ยบอกให้ผู้บ่อยากออกแยกอยู่นี่
เป็นแล้วมึงยังพันมันก็นั่งอยู่หันลูกมึงยังมันคุยบอกไหวมึงโอ้ย
นั่นดิ ตัวหน่อยบอกเอามาโอ้ย
มาเดี๋ยวเข้าไปสองคู่กัน
นั่นน่ะ
ใส่
นี่
ในช่วงนี้เราอยู่ในรายการ
โอ้ยหอยจริง
นี่หน่วยงาม
สายเหลืองชาแนล
ล่างล่างกินอยู่หนูวะ
แบบว่าบ่ได้มาทงหน้าทั้งจีดอก ไปไปตลาดนะ
เบิ่งเบิ่งเบิ่งไปกันไหนอยู่ดอกมึงอยู่ ในเก็บเรื่องมึงกลับมาอยากนะพอดีมึงเนี่ย
ๆไปแล้ว
มึง นี่
โอ้คือสิเสียบเนาะบ่หอยหน่อยนี่เนาะ
เว้ยเอ้ยทำไมมึงกินง่ายกินไงไม่รู้กินง่ายกินไงเอง
บ่ได้พาย่างไกลบ่ได้เด้อบ่ค่อยเอาหลายแห่ง
โอ้โหตกปลาเขากลางให้หน้าเหมือนกันเลย
เงือดไหล ไปกันเลยเราสองคนนี้พอออยเก็บว่าเอามาถิ่มลงไฟนี่พี่น้องมาเนี่ยไป
ไปเก็บมาซั่นกลัวสิได้กินพากันนั่งขาซะแตกมื้อที่ล่ะสิได้กินหยัง
คุณเบาขึ้น เบื้องนี้เขาจะบอกถุงหายใจไปจีนจีนล้นไฟซื้อมีการบอกว่าเขียมนดีควันเดอร์มันดีไฟมันพอดีหอมดีแสบมันแบบ
ก็เชื่อเขา
ทีนี้ไหนก็จะฮิตไปทากินเมื่อน่ะเอาเป็นลวงลวงลวง
นี่มันต้องเผาสิแล้วขวดมันจิ้มเอาแซ่บ
ไม่แต่ว่ามันจะแห้งมันก็อร่อย
บ่เผาสิมันแซ่บกว่า
เด้
แสบอยู่
ข้างนอกแห้งแต่ข้าง
เปิ้นๆขี้เถ้าเลย
เอาคือเผาใส่ขี้เถ้าคือบ่เผาใส่ไฟ
ในชุ่มฉ่ำ
ว่านี่ละนี่ละวิธีวิธี
เผาสลาถึงแล้วจังซี่ล่ะจังแซ่บ
อืม
เพราะที่ทอดไม่ใช่แง่นี่เสื้อนี่
มันมันอันนี้ได้มันเวลาเขาเปิดฝามันออกมันก็อยู่ข้างในไหม
เดี๋ยวมันอาปากละพี่
มันแง่
เนี่ยช่างมัน
มามาไล่อย่าอยาก
มันแย่บ่
แต่แต่จะเอาไปล้างก็บ่เป็นตะกินได้บ่ให้มัน
เบิร์ดนี่แง่ยังไง
อืมเนี่ย
คือไอ้ยิ่งไอ้
เหมือนกับที่
เดี๋ยวเดี๋ยวกับบอก
มันจีสุกแล้วเวลาไปล้างปั๊บมันสิคือบ่ให้บ่สุก
มันหลังดีเลย มันจะมันจะผสม
แมนล่าง
อ๋อแมน
บอกหอยนี่ล่างกันดีแล้วออยถ้าบ่ล่างมันบ่ดี
มันมันจียึบยับยึบยับเนี่ยจังหน่อย
มันจะมันจะมันจะไม่เข้าเข้ม
ถ้าเราล้าง
มันจะไม่เค็ม
มันจะไม่มีกลิ่นมันจะไม่เค็ม
บ่บ่เค็ม แมนบ่
อ่ากินยังไงก็อร่อยใช่ไหมแต่ถ้า
หมายถึงบอกบอกหมายถึงบอกให้เสรีไว้
อะไรไม่เค็ม
บ่บ่
แมน
แมนบ่คลีนะ
มันแมนหอยเดียวกันอยู่บนนี้บ่เค็มนี่ฮะ
ผมยังบอก ยังบอกว่าจะเอาเกลือมาใส่
อย่าอมยิ้มเวลาบอกอย่าอมยิ้ม
ฮะ บ่ก็บอกให้เอง โอ้ย
บ่แม่นบอกให้เสรีดอกว่าเดี๋ยวเบิ่งเลย
ฮะ
บอกหอยแข้งหอยแข้งเป็นบ่
ผู้ใดก็บ่บ่ได้คิดว่าบอกให้เสรีนะเอ้า
บอกหอยแข้ง
โอ้ยข้างซะ
เอ้ยกันสิว่า
บ่มาละอยากเนาะ
คันคันเขาอยากให้มีกินมีมีอย่างเดียว สู้ใส่ห้างมดแดง ก็หักกันใส่เลย
อุ้ย
อันมดแดงธรรมดาอยู่ใส่มดแดงไฟเลยมันสิโป
อุ้ย
ล่ามตีมันล่ามบ่
โอ๊ย ล้นหอดคนเผ็ด
บอกมาบอกมาเลยเห็นภาพเนาะตอนเด็กหน่อยนอนบ่ล่ะหมดแดงอะกัดแมงเผือกมังหมดแดงไฟหน่อยนั่นอุ้ยอยากหำซ้ำแขน พี่
อุ้ย
เกาแบบ ผู้โคตรมันในเกาจกทุ่งผู้สาวยังมามากันทำเนาะ ผมอยู่บ่ได้ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มวน
เขาจะไทยเรื่องบักหอย
ไทยเรื่องบักหอย
เขาเรื่องมดกัด
บักหอยเรื่องบักหอย
ครับบักหอยหมดไง
ลีดลีดเออ มึงมามาเห็นภาพ
ลูกส่งเนี่ย แต่มาทำทายซื้อหรอกว่ามีในเรื่อง
บ่
คั่ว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 
แต่ก่อนแต่ก่อนนี่ขันเป็นเด็กหน่อยเป็นเด็กหน่อยนักเรียนนี่มันก็อยู่เด้พี่เด้
เฮงเกาเฮงมันเกาจนเหลือที่มัน
หอนหอน
เกาจะทำบาท
เสียได้โมเมนต์เสียได้โมเมนต์มันโมเมนต์เกาหมดเลยสังข้างสังข้างอยู่ห่างแอวขา
อุตสาหครับ
แจก คนเบิ่งเขาเจ้าเขาเจ้าดูแลกันดีเนาะเขาก็หามุมหามิมเหมือนกันเนาะปกติเก็บบอกไฟหมูจะกินจะอิ่มมือก็อิ่มลงไปเสะเลยอิ่มลงไปเสะแล้วก็ทายรู้ว่า
ผู้ขับรถได้บ่ได้เนาะ
บัด
มึงมีกินอะไรมึงขับรถ
มาเดียว
โอ้ย
มาเดียว
รู้เรื่องเขาไป
ผมก็ได้นอนจะย่ำขับรถ
มาเดียว บัดผู้ไปเก็บมาถิ่มลงไฟแสะบัดย่าเพิ่นสิไปเอาไม่เห็นนี่เพิ่นไปเอาตัวเขาจิ้มแล้วล้างเรื่องมันจี บัดผู้บุญเข้าหน้าห้องอีกเด้
ธรรมชาติ
บัดผู้
ธรรมชาติ
ไปไปทำมาทำกับแบบ
เออไอ้แจ็คก็มาเกือบกูก็เกือบขาดเมียกูก็เกือบด่าเมียมึงมีการตายหรือว่าด่านี่ไป
ต้องทำสร้างภาพเก็บเงินสองเดือนไม่จีมึง
กินหมดหมด เบิ่งนี่แหละ
โอ้จากป่าเรื่อง
มันเอา
เป็นยังไง
นี่อันนี้มีอันนี้มีมีหอยนะครับเก็บสองเดือนมีมูจี
หมดยังไหนเอามันเอามาถิ่มลงมันเอามันเอามาถิ่มลงไฟมาหันสามหน่วยแปะ
มึงมากูนี่
มันนั่งเข้าหนึ่งมันจิ้มกินแล้วมันใจแห้งมา
กูตกกลางให้หน้ากูมีคนซอยกูจะคนคือมึงไง
เออ
เรื่องมันเต็มถุงเก็บมาผู้เดียวเลย
แล้วว่า แล้วว่าหัวซุปไม่ต้องปลาเขามุนอยู่อยู่
อันนี้เอามาซอยกันยังเพื่อแอะแหกกินหัวเลย
เอาไปเรียกคอยขำยังไงเจ๊
ครับซอยเรียกว่าเรียกไม่จะเพื่อไม่คนจำกูจะคนเหมือนกันว่ะ
ตอนแรกตายตายเจ้าเฮ็ดลิ้น
เฮ็ดเล็บนี้ยังหัวซักลงไป
บอกมันเป็นมันมันมันเป็นสีดีแล้วก็กงไม่เก็บมันกับหัวสัก
กูแล้วเกือบไปของ
เก็บอยากไตเนี่ย
ดอกของ
เมากับว่าเนี่ย
ยังทั้งใส่สอนใส่
มันขีบบอกดิ
แล้วมันเกือบไม่เป็นของเกลือยัง
จะใส่เกลือไหมน่ะ
ไม่บ่ต้องใส่หรอก
นี่
สองบาทกับเฮียเรื่องนี้
เก็บมาปุ๊บจีเด้แซ่บดีเนาะ
ไม่ผมมียาเนาะมันเป็นตะกิน
ไม่ได้ฉีดยาดิ
อ่ะมันใส่พอดีดอน
ไม่ได้ฉีดได้หรอเทลงเลย
พี่ฉีดยาบ่เอาบอกไป
ไม่ได้ฉีดเทลงเลย
ก็ไม่ได้ฉีดเทลงเลย
ไม่ได้ฉีดไง
เอาก็ไม่ได้ตัวได้หรอก็ไม่ได้ฉีดบอกความจริง
เวลาเวลามีงานบวชนี่ใส่หมวกไม่ทำเลย
หมวกนั้นน้ำหน้า
นี่เขาต้องกินเขาต้องเขาต้องเงี้ยไปจังซี่พี่นั่นเขาต้องเงี้ยไปจังซี่มันยังสิบ่ฮ้อนมือ แต่ว่า
ไฟมันอยู่ตรงไหน
นี่เขาต้องกินไปจังซี่มันยังมันยังสิบ่ฮ้อนมือ
โอ้
แต่ว่า
จีบใช่ไหมเสียไหมสิ
แต่ว่าบักหอยต้องหลายกว่านี้มันยังสิได้กินหลาย
แค่สองตัวสำคัญเลย
มันจอได้พอที่ไอ้ที่บอกได้ก็
แค่สองนี่มันจ่อมาได้ทั้งขาง
ตั้งใจจีบแฮง
นั่นละ
คอยตั้งใจจีบขนาด
ว่ากินง่ายกว่า
ทายกับทายเหมือนกันสต็อปพอสต็อปไปกับวนหาของไทยสต็อปกับวนหาของไทย
สั่งแบบเก็บ
เออ วนหาของไทย
กูก็ไม่ยังไม่นั่งก่อนเห็นผมเป้เอง คือยังไง กูเก็บไว้มึงว่าซะกูเกือบกูสเต็กกูโดน
โอ้ภูมิกับเลื่อนใส่หรือเปล่าเราเข้าเรื่อง
อยากจะบอกให้น้องว่าลายอยากเจ้านี่นิสัยบ่ดี
เอากับไอ้คนคนซัวครับ
ออยฝากปิดคลิปให้หน่อยค่ะ ปิดคลิปให้หน่อยค่ะ
เชื่อป่าวว่าว่าแผ่นนี้นี่
ขอบขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับผมนะฮะ วิถีชีวิตของวัยรุ่นจีบหอยครับผม เป็นจังซี่ล่ะ มาเรียนมามวน
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ
ไกลมากครับมาเลาะมาเล่นครับอยู่อันนี้เขาเรียกว่าร้านอะไรนะ
ร้านร้านยังก็อายลืมซื้ออีกแล้ว
โนนทางกา
นนทังกา
ที่ก็อื่นยากจากโน่นห้างกา
กันโน่นห้างกา
โนนโนนโนน
โนน
โนนห้างกาคอฟฟี่เหรอ
นนลังกาไง
โนนทางกาคาเฟ่
คาเฟ่
แอนสวนอาหาร
เป็นนนลังกา
แอนสวนอาหาร
ทำไมต้อง
แอนเหล้าแอนเบียร์แอน
สารนนลังกา
แอนเด็กดิ้ง
ฮังกาแปลว่าอะไร
แอน
แอนโรงแรมที่พัก
หังคือรัง
แอนทุกอย่าง
ลังกา
แล้วแต่เราคิด
กาดำๆอ่ะเหรอ
หังกาคือลังกาไง
ไม่ไม่กาว่าพี่มันขาวนะเขาต้มน้ำอ่ะเห็นไหม
อร่อยมาก
แล้วก็ชื่อดังๆนี่ครับ
ฮะ โอ้ยเขาบอกเดี๋ยวเอาใส่ทานเอาใส่แก้